สวัสดีค่ะพ่อเป็ดค่ะ
สวัสดีครับพ่อเป็ดครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีทุกคนส่งมาทุกวัน
ค่ะ มาตามแนวทางกับพ่อเป็ดค่ะท่านผู้ชมเป็นโค้ง
งวดสุดท้ายเลยเนี่ย
ครับโค้งสุดท้ายอีหลี
สุดท้ายค่ะ
สุดท้ายเลยสุดท้าย
ค่ะ
ห่อนๆสดๆ
อืม
มื้อนี้วันที่สิบหกเนาะคุณพ่อเนาะ
เลยตัวนี้ ที่สิบหก
สดสดหอนหอนๆค่ะ มาสองโมงค่ะท่านผู้ชม มาตามคุณพ่อเนาะคุณพ่อกำลังมาตาหากินว่าสั่นเป็นจังไดคุณพ่อเมื่อคืนนี่
หอยพันว่าแล้วไปเล่นกับพนันยังวะ
อืม
มาใหม่เด้แม่นบ่
เออว่าเล่นกับพนันแบบเก่านั่นละที่คือเขาเล่นอยู่หันละเอา
โอ้
ครับ
ตัวมันออกหันละไปไปพอกันเลยก็เล่นกันเมื่อคืน
เล่นกับไผล่ะ
ก็ผีตัวโมโหคนเนาะ
โอ้
ก็เล่นกันเล่นเล่นมันเอาเด้อคนละเฮ็ดแบบนี้ให้มึงคนละเฮ็ดแบบให้แท่งบ่ถือเลยคนละแม่นบ่วะมึงมันก็สิกขึ้นปุ๊บมันก็โตก็ใส่กันแล้วตัวเอ้าจะมักตัวใดคนน่ะก็เพิ่นก็สิโตตรงหาหกกันหน้าตัวคนละหัวคือแม่นแท้คนน่ะ
อืม
มันน่ะคือแม่นแท้คนน่ะ
โอ้
โตหาหกตัวเดียวถือบ่มีจ่ายตอนนี้เงินเงินหลายแห่งเลยบาทก็เลยบาทเพิ่นก็จ่ายเงินให้นะจ่าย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 ให้มีแต่ใบหาสิบหยองๆมุนอุ้ยปุ้ยแล้วใบหาสิบคือออกดีจังว่าก็ให้มาสี่ใบใบหาสิบนะ
อืม
แต่ว่า
ใบหาสิบสี่ใบ
เออว่าหาสิบสี่ใบแม่นเนาะเจ้าเนาะคนน่ะแม่นเนาะประกาศเลยน้องดอกคนน่ะแน่นอนแท้คนน่ะ
อืม
บ่เคยเห็นคนแม่นนั่นนี่เสือคนน่ะ
ค่ะ
เอาตัวโตตัวโตเลยคนน่ะ <laughs> เท่านี้ล่ะพันบ่ยากแล้วสันถึงเจ้า
ฝันสั้นๆซ้ำนี่
สั้นๆซ้ำเลย
เท่านี้ตัวจะเอาหยังหลายแท้
ฝันว่าได้ไปตรวจไฮโล
ตัวไฮโล
ถือเลยตรวจห้าหก
ถือเลย หาหกตัวเดียวเลย
อืม
คือแม่นนะเขาว่า
อืม
เอาตัวนี้เลย
เอาตัวนี้เลย
โค้งสุดท้ายเลย
แม่นตัวว่ะ
ค่ะ เล่นกันจักคนจักกับผีนี่เล่นกันจักคน
พี่เขาก็เป็นแม่ผู้เดียวตัวเป็นเจ้ามือเนาะ
อืม
อ๋อ เจ้ามือผู้เดียว
เรียนเรียนเรียนสองคนกันนี่แหละที่
เขานางร้ายอยู่แต่ว่าเขาว่าเขาเช็ดให้คอย
แต่ว่า อยู่ผู้เดียว
ไม่ให้คอยถือเขาเช็ดให้คอยบ่ถือนะ
อืม แต่ว่าถือคือเก่า
เขาบอกว่าเขาเฮ็ดให้คุณพ่อนี่บ่ถูก
บ่ให้ใครบ่ให้ตัวถือนะบ่ให้ถือบ่ให้ไว้มัน
อืม
อ๋อสิบ่ให้คุณพ่อถูก
เออ
แต่ว่าคุณพ่อก็แทงถูก
แท่งถือแม่นเลยคนเขาคือคัก
อืม
โอ
แต่เขาคนนานะ
้
ใส่ตัวโตเลยคน
อืม ค่ะ
ใส่ตัวโตตัวว่ามันยังสิได้เงินตัวว่า
ค่ะ
โอ้คนเท่าแล้วแน่สิบ่มีเงินจ่ายก็สิเล่นไปเรื่อยๆคนนะ
โอ้
เลยคือตดหาหงแล้วตัวว่าโอ้ยถือแล้วคนนะถือแล้วคนคนคนได้บอกเอง
เพิ่นเว้าเอง
เออถือแล้วคนนะคือแม่นแต่คน
โอ้ถูกแล้วคือแม่นแท้
อ่าถือแล้วตัวนี้ละถือแล้ว
ถือแล้วถือแล้ว
คือแม่นแท้ว่าซั่น
ห้าหกนี่ละถือแล้ว
คือแม่นแต่คนนะ
อ่านี่ละ
อืม
บาเลยมันก็จ่ายเงินให้บา
อืม
เศร้าคนนะแม่นแห้งเลยถือแล้วคน
อืม
โอ้
นะ
ค่ะ
ว่าท่านเปิดซ้ำถือแล้วคนนะ
ถือแล้ว
โอ้บ่ทันเปิดซ้ำถูกแล้ว
เออใส่เปิดถือแล้วคนนะโอ้ว่าก็มั่นใจตัวเดียวแล้วว่าคืออะไรใจ
โอ้ ผู้ที่เป็นแม่นี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายผู้ชายอืม
ผู้ชายผู้ชายคือกันเออผู้ชายคือกันก็
ห้าหกว่าที
หาหกตัวเดียวเลย
มั่นใจบ่คุณพ่อรอบนี้
มันใจก็สิซื้อสองหลอเลยตัวนี้
โอ
อืม้ห้าหก
มั่นใจห้าหกว่าซั่น
อ่ะ
บนหรือล่างคุณพ่อ
โมโหเลยแล้วก็ซื้อเอารัดเอาซื้อซื้อ
บ่ฮู้ว่าบนหรือล่างค่ะท่านผู้ชม
เออ
แต่บอกเลยว่าห้าหกค่ะท่านผู้ชมห้าหกเนาะค่ะ
เขาก็จ่ายเงินมาให้ใบหาสิบสี่ใบอะไรนี่
แต่ว่าใบหาสิบนำแม่นบ่เห็น
ใบหาสิบเขาจกเขาจกเขาจ่ายให้ได้ให้มือเลยตัวนี้
โอ
อืม
ได้ให้ก็ยื่น้ได้ให้นะ
ค่ะ ห่วย
ตัวนี้สิใส่หาสี่ไว้
ตัวนี้สิบ่สิบ่ติดไว้นำบ่คุณพ่อ
ตีแล้วหาสี่ที่มันนำ
ห้าสี่
สี่เอออย่างมันบนเป็นบนเป็นอย่างนั้นนะ
ห้าศูนย์นี่บ่ติดเนี่ยบ่เพราะว่าใบห้าสิบ
หาศูนย์จะได้มันใกล้ไปเลยเนาะมันใกล้เอาสี่เลยเนาะ ก็ก็ให้หาสี่ใบเดียวแมนอยู่ก็ให้สี่ใบ
ให้สี่ใบ
อ๋อให้สี่ใบ
มันเป็นสี่แล้วเด้
หาสี่กับหาหกสองสองสองตัวเนาะ
สองตัวเท่านี้
อ่า
ห้าสี่กับห้าหกคุณพ่อว่าค่ะ
เออตัวใดสิขึ้นตัวใดสิอยู่บนตัวใดสิอยู่ล่าง
ค่ะ
อืมครับ
บาดนี้ให้เน้นตัวใดบาดนี้
โอ้โหนะ จะใส่หาหกนี่แล้วตัวเล็กอะไร
ห้าหกให้เน้น
เออ
อืม
หาสี่ก็สี่ในที่นั่นแล้วก็ว่ามันสิขึ้นบน
หาสี่หาหก คุณพ่อ
ค่ะ
ขึ้นอะไรฮะ
บ่ติดหาหาไว้จักหน่อยแม่นบ่
มีอยู่หา
มันติดอยู่กลางไหม
โอ้โหแล้ว
<laughs> อย่างมันข้ามไป
โอ้โหแล้ว
หาสี่หาห้าหาหก
คือ นึกเขาจะถิ่มลงปุ๊บโอ้ถือแล้วคนน่ะคือแม่นแต่
เออ อืม
โอ
คนน่ะ
้
ตอนนั้นนะ
ลงเลย
ปกติพ่อเป็ดนี่
ลงหาหก
เออแล้วเพิ่นสิเมื่อเพิ่นจะให้เขานี่ให้บ่ถือมันก็สิแกลก
อืม อืม ถือคือเก่า
มาเพิ่นงมมาเอาเมืองเพิ่นว่าต้องก็เต้งลงเอาเงินลงเลยได้เงิน
เอาเงินลงเลย
เอาเงินลงแต่เงินบ่แม่นเป็นใบเป็นหยังได้เงินเป็นเงินคือหมกดุ่มเสือเนี่ย
อืม
คือหยังก่อคุณพ่อ
คือกระดุมเสือเงินผีเงินหยังนะ
มันก็ดมเสือนี่
เงินคือบักกระดุมเสื้อ
บ่แม่นเงิน
คือแม่นเงินเฮานะเงินแบบเก่าๆพุ่นนะ
อืมเป็นเงินกับเป็นหู
โอ้
บ่เป็นหูแต่มันเป็นคือกระดุมเสือไง
เออ
อืม
ก็เลยเต้งปุ๊บโอ้ถือแล้วพุ่นน่ะมันว่าสิได้เพิ่นก็เพิ่นก็แน่น่ะถือแล้วพุ่นน่ะ
อืม
โอ้
ถือแล้วก็ถือตัวว่า
เป็นชิป เป็นชิปเนาะชิปแทนเงินแต่ว่าถือ
เอาไป เออ ถือแล้วพุ่นน่ะ
ตัวหาหกถือเลย
ถือแล้วพุ่นน่ะโอ้คือแม่นแต่พุ่นน่ะถือแล้วพุ่นน่ะ
โอ้ว่าคุณพ่อคือแม่นแท้เพิ่นว่า
เออคือแม่นเด้เจ้า
แม่นผู้เก่าบ่ล่ะคุณพ่อมา
ผู้ชายมาเล่นมาเล่นซุ่มเก่านั่นแหล้ว
เออผู้เก่าเนาะ
มาซุ่มเก่าเขาเล่นหันงวดมาสองงวดนี่
อืม
เล่นนี่เล่นไฮโลหรือเล่นโบคุณพ่อ
ไฮโลอยู่ว่าเขาสิแกะ
ไฮโลเด่นไฮโล
เล่นไฮโล
เออ
ครับ
เห็นหน้าลายมึงพุ่นน่ะให้แท่งบ่ถือมึงพุ่นน่ะ
อืม เด็กตาลายแทงบ่ถึกเบิ่ง
มันก็ แกะขึ้นนะวันนี้ยินเสียงแกะเราเก๊กสินะ
โอ
ถือคือเก่า
้
บานี่เลย ลงเหมืองพุ่นน่ะ ท่านแน่นอนก็เต่งปุ๊บ ว่าท่านเปิดถือแล้วพุ่นน่ะ
อ
อืมอ่ะ
ก็ว่านั่นืนะแต่
ม
ได้มาแล้ว
สิว่าแนวใดก็ว่าสิ
มาอีกแล้วครับถือแล้วนี่มาสุดก่อนนี่ก็ว่าบวกตัวนี้มาออกตัวนี้
อืม เออ
ออกตัวนี้อีดีรอบนี้มาถือแล้วก็
ค่ะ
ห้าหกตัวเดียวแล้วพุ่นน่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะห้าหกเนาะค่ะ
อืม
ครับ
ว่าท่านเปิดว่าถือแล้วเว้ยจะได้
อืม
ค่ะ
ก็ มีมีเท่านี้ละพันเท่านี้เอง
ค่ะ อืม
ฝันสั้นๆแต่ได้ใจความครับ
พันเมื่อคืน พันมันสิแจ้งเขาหน้าตัวนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณพ่อสิเว้าหยังกับ เอฟ ซี บ่คุณพ่อ
เออไอ้ซี่เขาให้ผ้ากันเสือเอาหล่นงวดนี่ถือที่ลองถือแท้คือว่า
อืม อืมถืออยู่หรอก ครับ
เลขเป็นจะมีอยู่ล่างบนโหแต่ว่าซื้อบนล่างไว้น้ำนะ
ค่ะ
ไอ้สวยมาทุกคน
ค่ะ
พอได้ใส่ได้สอยไป
ครับ
ค่ะ
กันซื้อสามตัวก็ซื้อหนึ่งห้าหกไปโหลด
หนึ่งห้าหกเนาะ
ถ้าสามตัวให้หนึ่งห้าหก
เออ เออหนึ่งห้าหก
สองตัวห้าหกกับห้าสี่
ค่ะ
ก็หาสี่เท่านั้นละมีเท่านี้
อ่ะ
ค่ะ
ครับ
งวดนี่
ค่ะ
ปิดท้ายเออ
ขอบคุณพ่อเป็ดเนาะค่ะ
งวดสุดท้ายเลยนี่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ใส่เลย
ค่ะ ขอบคุณพ่อเป็ดได้หลายๆค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณครับ
คุณพ่อ
โชค
พ่อเป็ด
ค่ะ
ดีทุกคนให้สี่สวยมาทุกคนเรื่องงวดนี่
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอให้โชคให้มานครับพ่อเป็ดเบิดสุขุสุขคนนะครับเนาะลำด้วยลำด้วยพร้อมกันครับผม
ค่ะ
เสือก
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ตัดเสือกได้งวดนี่
ค่ะตัดเสือกเลยเห็นวะ
ครับ
ตัดเสือก
ครับผม
ค่ะสาธุสาธุ
งวดนี่ ห้าหก
มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ ณ เวลานี้เนาะค่ะ มาทายคุณพ่อสองโมงเช้าค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อฝันล่าสุดว่าสั่นโค้งสุดท้ายอีหลีค่ะ ฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันเห็นว่าเพิ่นนี่ไปแท่งไฮโลเนาะค่ะไปเล่นไฮโลกับผีเพิ่นว่าผีโตเก่านี่ละที่เคยมาบอกเลขเพิ่นเข้าสามโตค่ะ เพิ่นว่ารอบนี้เพิ่นไปแท่งไฮโลละผีก็เฮ็ดทุกอย่างเนาะค่ะให้พ่อเป็ดนี่แท่งบ่ถูกในความฝันนี่เฮ็ดทุกอย่างเนาะค่ะซิกไปทั่วทีบทั่วแดนเฮ็ดไปทุกอย่างให้พ่อเป็ดนี่แท่งไฮโลบ่ถูกเนาะค่ะแท่งบ่เข้าแต่พ่อเป็ดก็แท่งลงไปห้าหกเลขสองโตเพิ่นว่าค่ะแท่งห้าหกเนาะค่ะพ่อเป็ดแท่งเข่าค่ะท่านผู้ชมผีบอกว่าแท่งเข่าแล้วแท่งถูกแล้วว่าสั่นคือแม่นแท้ว่าสั่นว่าให้พ่อเป็ดแนวนี้ละผีนี่ก็จ่ายเงินพ่อเป็ดเนาะค่ะเป็นใบห้าสิบเพิ่นว่าสี่ใบเนาะค่ะทั้งเบิดคุณพ่อเพิ่นก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะตัวเลขตัวนั้นก็คือหนึ่งห้าหกค่ะเป็นเลขที่ผีให้เนาะค่ะถ้าเลขสามตัวคุณพ่อให้มาหนึ่งห้าหกแท่งไปเลยเพิ่นว่าเลขสามตัวนี่เพิ่นว่าส่วนสองตัวเนาะค่ะห้าหกนี่เน้นเด้อค่ะเน้นห้าหกวงกลมให้เน้นคุณพ่อว่าเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าค่ะห้าหกนี่ซื้อเอาโลดเพิ่นว่าจังสิมีเงินกินมึนเงินใส่คุณพ่อเพิ่นว่าค่ะรอบนี้คุณพ่อเพิ่นก็สิจัดหนักคือกันเพิ่นว่าค่ะแล้วก็ห้าสี่นี่เป็นเงินจ่ายค่าไฮโลเนาะค่ะผีจ่ายค่าไฮโลให้พ่อเป็ดตีออกมาเป็นตัวเลขก็คือห้าสี่เนาะค่ะเพิ่นให้ใบห้าสิบมาสี่ใบคุณพ่อตีให้เป็นห้าสี่ค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อเป็ดสุขูสุคนค่ะอย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจสาวหนิงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านร่ำร่ำรวยรวยเนาะค่ะถูกรางวัลที่หนึ่งสุขูสุคนค่ะขอบคุณค่ะ